สวัสดีลุงมานั่งนาจมาเขากูก็ป้อข้านอที่เลยมีรองนายังจูรองสู้แค่มาบ้านไหนก็อ้อนี่จึงให้เปลมานั่งตามตัวโลจิกสันตะเกียนยามว่าเมียนตามนั่งตัวขายวันสู้ วยานี่ที่สั่งก็ทุกขนาที่สั่งก็ตัวเมื่อกินเมื่อนอนมาไหนก็จึงให้ผู้รอดนาเพอะไรกะตังกุจีกุตังให้ปลายเสายาเตรียมลูกลางฮักเต็มที่หอที่เฮือนมาไหนก็จึงให้ปลายกัดนาจึงแคบ ชาเขาก็มีโคมังกลาจอมจอยจอม แทน อันจนใจเขาก็มีข้อความข้อป้ามังกลาจอมคุ้มจอม แกม เขา เนี่ย สวัสดีลุงในที่นอเมืองหาวเขาหน้าสนังเมื่อกาเสียนว่าข้านาเมื่อพูดเมื่อสอนก่อนมันอย่าเสียนว่าข้านอเขียนนาต่อยที่สังกอที่มัน ไม่มีควันอำควันหูจักนาเยจักนาผ่านยืนเลยอ่องอย่างเต็มที่เฮ็ดหน้าให้เหตุการณ์ โอ้ยนี่ขาลาดว่านาตอนไปเลกันในสุนัยเปียนาแค่นาดอกเขาสวดมาเขากันมันปีเสเลก็นี่คือก็สุสุตวงเป็นคนใจเตือนแห้งเลยจำเสยแถม สวัสดีที่เพื่อนตานียาคุณขวัญกวนสุยาวโนลุมีใจเปียนาธรรมานุ่มเมื่อใจสัตนา นางหังน้องยิงอาเปียนอคือนาสุดวงอาใจเกินอาเก่า ปันกูก็กูกวนเนอให้พวกมันเสือเมื่อเมื่อเมื่อมาวันไหนก็จึงให้พวกกัดกลางก็นอนลงกลางสุดทางไปกลาง กูเสมากูเสียงน้องคุณมายินจู เขายาวกา เสียงหนุ่มน้องกันในอันในสำนักงานพี่น้องเลยมีรองซื้อเจ้าซื้อยินเจิญใจหาพี่น้องในในขึ้นเอาคอซุกเสียงดีเสียงวันน้องเสเลสุดยองใจความมุ่งกล่าวปันให้เพลงติดเตียงทนทนเสียงหนุ่มนะ
สวัสดีค่ะในปีใจลามองอันนี้สำนังจะซื้อปีซื้อน้องเลยมาปะเนปันแห้งจะหักสวยเปียงหาปีน้องในในปีปีสมว่าลองตั้งหักอ่อนหาปีเลยน้องถึงที่ยอดฮอดตีไปปีน้องยิงเสียงหนุ่มได้หนึ่งวนก่อนหนึ่งเสียหลายขยาวปีอำไรดอกคอสุดใส่ความปีใจลามองเขาในในซึ่งมาน้องเลยเป็นลูกเป็นเมปีในก็จะโดนเลยปันในในน้องยิงเสียงหนุ่มได้ตีตายนอนรับคณาปีนะสวัสดีค่ะน้องปีใจลามองเอ้ในสดันเลปันในปีเลน้องน้องเลยปีเกิดเป็นคนมมวนหนึ่งสัตว์ในปีอำยาดยาซุมอาลานวันนั้นในปีเลน้องน้องเลยปีอย่าให้เลยถูกหนี้กันนะวันนั้นน้องยิงเสียงหนุ่มย้อนตอบแทนอีกหนึ่งค่ะปี
อะไรเออเสียงหนุ่มมาในที่จะพูดกันรักกับน้องนั่นก็อะไรเสียงหนุ่มนะจะเลยสติน้องเสียงหนุ่มในอยู่ว่ากับเสียงนั่งมากนั่งนั่งเอาเลยน้องพี่ติ๊กพี่อะไรน้องนะ
ยานอ้อเปิ้นอำฮักคนผ่านในในนา
สติเสียงหนุ่มสิเป็นหมอกามก็ลุกขึ้นเอาหมอกามเลยน้องเอ้ย
ในคำยังคำยังในคำก็เป็นเปียสาวทั้งน้องลองวนลองไทยมังปังมาในสังกังผู้แล้วน้องกายอยตังปีที่ออกมาน้องอำพาตาอ่อนใจเป็นไรพาตาซึ่งปีเฮ็ดและเฮ็ดเดียเขาน้องลองวนจอมผู้วันคำกอบปีปี นอ
สติเสียงหนุ่มนั่นที่ได้เปลี่ยนปานสองไว้เนี่ยครับน้องในปีได้เปลี่ยนปานอ่อนแล้วน้อง
สาในเป็นไม่คนลือละมังก็เป็นปีนาปีปากมาลูกไก่ก็นำกันก็ปีมันดีกว่าวาสนาในคำก็เป็นปีตัวมันเหมือนกันเนาะ
สติน้องเอ้ยที่เป็นวาสนาสุวาสนาเขาได้เหมือนกันเอาน้อง
อันนั้นในคำก็เป็นปีคำมหา สัวว่าห้องช้างซ้ำทุกเมืองวันกว้างสาสู
สติน้องอันนี้ที่ที่เมื่อไปใจหัวก้าเนี่ยไปหักคนผู้น้องเสียงหนุ่มนะ
ในปีละวันก็เป็นปีเจ้าเชื่อนมน้องอันปีที่ฮโนชีอากันยาเชื่อนมน้องอันปีปากนามาเชื่อนมน้องอันปีที่ที่นันสร้างพายุบไปป้องตั้งแต่ไปเข้าหนอปีไป เข้า เราปีว่าหันว่าเราปีว่าหันน้องยิงก็เป็นนักงานนาออกลูกกับปุกมาคว้าปุกงานเลี้ยงก็ยันตีลิอยู่เองก็ยันแข่งชีพายาวายาน้องยักษ์ตุยทุกแวงวันกว้างสานาเบีย ก็ไม่แม่ใส่ปีที่ไปเมื่อตากันยาวันเชียงน้องอิงเข้าสู่ สัว น้ำเจ็ดลูกวันปัวปี นอ สมัยนี้ละวันก็เป็นปีละจะเมื่อน้องอ่อนปีก็เล็กไปใหญ่ปีก็ไม่ไปเก่าเธอหนุ่มเช่นน้องอ่อนปีปากมาออกมาลมีมาตาญาติกาเสียงน้องสั่งความหนึ่งกลางสอง ในที่ละวังปีเจ้าตั้งหักมือสนอตั้งกว่าปีนี้น้องในก็อย่าปล่อยไปให้มันวางอันนี้เขาก็เป็นปีนะเสียงหนุ่มน้องอ่อนปีนะผักงาปันเขาก็มาตั้งหนึ่งใจควางอันนี้ใช่ก็เป็นปีนะออกมาลมีใส่ยิ่งน้องชีมา
โอเคแสงหนูอันนี้ได้ คนเผาได้สั่งสังหือในก็ลากันลาเลยน้องนะ
ข้ามาอย่าพาก็เป็นปีนออมีควันเขาน้องปะควันทมาตา หนุ่มหนุ่มวันเชียงลูกยิงอ่ะพอเขาเข้าหาชิตามันความลูกใจเป็นเรื่องถูกเต้นที่ไหนก็อ๋อหนุ่มหนุ่มวันเชียงน้องอาณาจะให้ผู้ใดมีวาสนาเหมือนพี่เฮา เขา จะให้ผู้ใดมีวาสนาเหมือนพี่เฮาเขาใน ในนา
สติสติน้องในก็มันตั้งนางปีเสียแสงหนู
สมัยนี้เป็นคนรู้น้องก็เป็นปีนะ ในก็สักเท่าหนึ่งมาตาปีราชีมีอภัยอุกงกลางสาเทียมเมียวหนึ่งเมียวสอง ในที่ทั้งทางปีหน้ากันตาเชียงน้องอ่อนปีที่ลิไม่เขาเป็นสมัยปันลังปีนอนวันความกะปีเสียลูกที่ลักปันสติขอกำใจปีเก่าตัวเก่าตัว ข้ามาก็เป็นปีเจ้าลงตีไว้เป็นที่มุงที่เมืองปีลงตั้งสุดตั้งปีน้อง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 ปียังมือน้องยันตีเห็นตี พอลอเมมาตา ญาติกาใส่ใจคือปีน้องน้องจอมทางนางนางอย่าไปลักเลยไปจอมโพ นางอย่าไปลักจอมโพในปี ยองต่อยองมันจะยากกัน สู่วันไปแห่กวางกวางยองต่อยองมันจะยากกันนอมันแน่นอ สวัสดีละวังก็เป็นเปียนาพวกกันที่เป็นจะอยู่มันมันยังไงเขาก็เป็นเปียจ้าจะไม่ปันผู้ปันวันเกี่ยวส่วนไว้อัมพาเสียงหนุ่มน้องวันปีปากมาใจปีมือทำได้ ในเด็กของช้างปีนาอย่ามาใช่หนุ่มน้องวันปีลำใจใครมากันนาอันนี้เขาก็เป็นปีจ้าปีน้อยมันสักวันเหมือนสิ้นก่อนสุลต่าน
ไอ้พวกลื่นอ่ะ
ปีพวกกันดีว่าปีปี
อ่ะเต้าอยู่ชั้นน้ำเมื่อวันนี้
ปีสาว
เออ
ใจปีเป็นเขาแน่นนานาเสียงนั้นเป็นสุกำพา สู้ใจปีมือหัวกาเอาจะลงกาลงเก สู้ปีมือกองยัน ใจปีมือหัวกาเอากันลุงกาลงเกสู้ปีมือกองยันเอาเล่นนะ
ไม่ใช่หมดมือเดียวก่อนไม่ใช่ ฮะ อ้ำสั่งไม่ใช่มาหมดแล้วก็ปล่อยเอา ฮะ เออบ่ชื่อหมดนั่น ลองหมกกัดตะปงนี่
ในน้องหญิงเชียงหนุ่มโกปอเมน้องไม่ใจแลเมื่อเร็วในน้องหญิงเชียงหนุ่มกอมในลัดเลยสั่งสีมาปีห้าปีเลยน้องมายาหบกันในปอยปังแขกลงในในน้องหญิงเชียงหนุ่มก็ว่าปีฮักน้องปี้ปี้ปี้เจอมันมันในปีน้องหญิงเชียงหนุ่มก็ออกใจใครเฮ็ดปอยปังแขกซึ่งในในพวกน้องหญิงเชียงหนุ่มเอาพวกครัวพวกเลงมือจอมปีกำเหนียวน้องหญิงเต็มเลยเปลี่ยนปอยเปลี่ยนลามในตอนตาป้อโมเจ้าความมีโมเจ้าความในนางคือสองปานาหลังพุทธเลยมีสิเลนาตาสูก็เป็นเสื้อเอกคือลงน้องก็เป็นเสื้อเอกคือลงในปีนางคือพุทธเลยมีนำเอพุทธในกงเมืองใต้เท่าในในปีจาละมองวนโดยปันน้องให้ลึกๆวนโดยให้คึกคึกขนาปีนา